รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่คือรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับกับผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลทุกเช้าวันอังคารแบบนี้ตั้งแต่6โมงเช้าเป็นต้นไปเราจะมาพบกันทางช่อง 11 ครับท่านผู้ชมครับยางพาราถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้เข้าประเทศอย่างมากนะครับที่สำคัญครับในบ้านเราก็มีเกษตรกรผู้ปลูกยางพารากระจายอยู่ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับสหกรณ์ที่หนึ่งซึ่งที่นี่เขามีอุตสาหกรรมยางพาราที่น่าสนใจและได้มาตรฐานนะครับซึ่งสามารถส่งสินค้าทั้งในและต่างประเทศได้จะเป็นที่ไหนอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยครับ
สหกรณ์กองทุนสวนยางเขาซกนะครับ จุดแข็งเขาที่เขาดำเนินธุรกิจในการมีเรื่องการบริหารจัดการที่ดีก็เนื่องจากเอาหลักการวิธีการสหกรณ์เข้ามาดำเนินการทำธุรกิจนะครับ ซึ่งคณะกรรมการก็มีความเข้มแข็งนะครับเข้าใจในเรื่องระบบสหกรณ์เป็นอย่างดี มวลสมาชิกของสหกรณ์แห่งนี้ ได้รับความรู้นะครับ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการสหกรณ์อย่างดี ก็ ทำให้เกิดความร่วมมือร่วมใจในการทำธุรกิจ สมาชิกทุกท่านเขาจะรู้ว่าสหกรณ์แห่งนี้เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเป็นของมวลสมาชิกทั้งหมด นะครับ ก็ทำให้สมาชิกเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ได้มาทำ รวมซื้อรวมขายกันที่สหกรณ์แห่งนี้เป็นประจำนะครับ มีความซื่อสัตย์ต่อองค์กรของตัวเอง สามารถที่จะรวบรวมผลผลิตของมวลสมาชิกได้ ปริมาณมากมายพอสมควรนะครับ ช่วยเหลือสมาชิกที่มีความเดือดร้อน และส่วนหนึ่งก็ ได้นำ ปัจจัยการผลิตต่างๆมา ขายให้กับสมาชิกในราคายุติธรรมนะครับ และอีกส่วนหนึ่งสมาชิก ก็นำผลผลิตยางอย่างที่ได้เห็นในขณะนี้นะครับก็เอายางคุณภาพเข้ามา ขายให้กับสหกรณ์สหกรณ์ก็ได้ผลิตยางแท่ง STR 20 ซึ่งเป็นสหกรณ์ ที่เดียวในประเทศไทยที่ผลิตยาง STR 20 นี้นะครับแล้วก็จะมีผู้มารับซื้อจนกระทั่งทุกวันนี้ โรงงานแห่งนี้ผลิตให้กับผู้ซื้อไม่ทันนะครับ เพราะว่าทางสหกรณ์นี้ก็ได้นำ เรื่องคุณภาพของยางนะครับเป็นที่ยอมรับของตลาด นะครับขณะนี้ สมาชิก ต่างๆก็ได้รู้แล้วว่าระบบสหกรณ์เนี่ยมันดีอย่างไรสำหรับเขาสามารถที่จะช่วยเหลือนะครับรักษา มาตรฐานต่างๆแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของสมาชิกที่นี่ อยู่ดีกินดีนะครับส่วนในทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดที่จะมีเจ้าหน้าที่มาร่วมประชุมกับคณะกรรมการดำเนินการและฝ่ายจัดการทุกเดือนนะครับจะส่วนมากจะเข้ามาดูในระบบเรื่องการ ควบคุมภายในนะครับเรื่องกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆที่สามารถที่จะทำให้สหกรณ์แห่งนี้อำนวยความสะดวกให้เขาบริหารจัดการภายในแล้วก็ดำเนินธุรกิจ โดยที่ไม่ติดขัดอะไรอันไหนที่มันผิดหรือไม่ถูกต้องในระบบสหกรณ์ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดก็จะให้คำแนะนำเป็นพี่เลี้ยงคอยช่วยให้คำแนะนำช่วยเป็นที่ปรึกษานะครับในเรื่องระเบียบข้อบังคับต่างๆเล็กอันหนึ่งก็เรื่องการทำบัญชีต่างๆพวกนี้การทำธุรกิจถ้าสหกรณ์มีการติดขัดก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเข้ามาให้คำแนะนำอยู่เป็นประจำครับทุกเดือน นะครับมีปัญหาอะไรก็ทางประธานหรือคณะกรรมการก็จะประสานงานไปกับทางสหกรณ์จังหวัดแต่โดยเป็นประจำต้องมาประชุมร่วมทุกเดือนนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกจำกัดจังหวัดชลบุรีค่ะ เอทราบมาว่าที่นี่เนี่ยนะคะ มีเครื่องมือการแปรรูปยางพาราที่ทันสมัยได้มาตรฐานครบวงจรเลยทีเดียว แถมวันนี้เนี่ยนะคะ ก็มีพี่ๆสมาชิกนำยางถ้วยมาส่งถึงที่สหกรณ์เพียบเลยละค่ะ ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ เอชักอดใจไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวรีบเข้าไปด้านในกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ภายในโรงงานแปรรูปยางแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสหกรณ์แห่งนี้เป็นแห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีโรงงานแปรรูปยางเป็นของตนเองนะคะ ไม่เชื่อต้องลองถามผู้ใหญ่ท่านนี้นะคะ นั่นก็คือผู้จัดการสหกรณ์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ ผมประเสริฐนาวัฒนไพบูลย์นะฮะเป็นผู้จัดการใหญ่ของสหกรณ์เขาซกครับ
ค่ะ เอขออนุญาตเรียกว่าพี่ประเสริฐเลยละกันนะคะ
ครับผมครับ
เอทราบมาว่าที่นี่นี่นะคะ มีอุปกรณ์ที่ทั้งทันสมัย ครบวงจรและก็ได้มาตรฐานอีกด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ถึงขั้นตอนการแปรรูปยางเนี่ยนะคะ เอขออนุญาตถามคำถามก่อนเลยได้ไหมคะ
ครับก็เดี๋ยวเดินไปคุยกันไปก็ได้ครับ
โอ้ดีเหมือนกันค่ะ จะได้เดินชมโรงงานแห่งนี้กันไปด้วยนะคะ
ครับผม
ว่าแต่ที่นี่นี่นะคะ อยากจะให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรคะถึงได้มีการจัดตั้งเป็นสหกรณ์ขึ้นมา
ครับความเป็นมาในการก่อตั้ง สหกรณ์นะครับก่อนสมัยก่อนนู้นยังไม่มีสหกรณ์เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ทางสมาชิกขายยาง นำยางไปขายแถวระยองไกลฮะแล้วก็ราคาก็ถูกพ่อค้ากดราคา ก็เลยมีแนวคิดในการจัดตั้งเป็นกลุ่มและเป็นสหกรณ์จนถึงปัจจุบันนี้ฮะ
โอ้โห แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะคะ พี่ประเสริฐคะ โรงงานใหญ่มากๆเลย แล้วจริงๆ แล้วธุรกิจหลักๆ ในโรงงานนี้มีอะไรบ้างอะคะ
คือในโรงงานนี่มันก็มีธุรกิจอย่างเดียวแต่ในตัวสหกรณ์เรามีธุรกิจอยู่4อย่างนะฮะ
อ๋อค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็มีการรวบรวมน้ำยาง ส่งโรงงานอันนี้เรารวบรวมน้ำยางนะฮะ ธุรกิจที่2ก็เป็นรวบรวมยางแผ่น
ค่ะ
ก็ส่งตลาดกลางระยองประมูลไปนะฮะ
อืม
แล้วธุรกิจที่3ก็เป็นธุรกิจ เกี่ยวกับจัดหา วัสดุการเกษตรเช่นปุ๋ยยาปรับวัชพืชกรดโฟมิกอะไรต่างๆของเกี่ยวกับยางนะฮะมาขายให้สมาชิกนะครับ แล้วธุรกิจที่4ก็เป็นโรงงานนี่นะครับท่านที่เห็นนี่นะฮะเป็นโรงงานแปรรูปยางนะครับ
อืม แล้วที่นี่มีการบริหารงานอย่างไรล่ะคะ ถึงได้มาตรฐานแบบนี้
ครับก็ ที่นี่ก็มีการบริหารงานโดยคณะกรรมการนะฮะที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีระบบธรรมาภิบาลรักษาระบบธรรมาภิบาลอย่างดีนะฮะอย่างเคร่งครัดในการบริหารงานนะครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ โรงงานใหญ่ขนาดนี้นะคะ เอชักอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่ามีขั้นตอนการแปรรูปยางอย่างไรนะคะ จากเศษยางเล็กๆ กลายมาเป็นสินค้าที่สร้างมูลค่าให้กับประเทศชาติอย่างมหาศาล อยากจะให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่ประเสริฐ
ครับ การทำยาง จากเศษยางมาเป็นยางแท่งนี่มันไม่มีขบวนการอะไรยุ่งยากนะฮะคือเรามีเครื่องจักรในการย่อย ฮะย่อยแล้วก็ล้างย่อยแล้วก็ล้างย่อยแล้วก็ล้าง มันจะมี 4-5 ขั้นตอนนะฮะจนเป็นเศษเล็กๆแล้วก็เข้าเตาอบ
ค่ะ
อบออกมา ก็มาอัดแท่งแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพแล้วก็ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ตรวจโลหะอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็แพ็คถุงพร้อมส่งมอบได้แล้วฮะ
โอ้โห แล้วหลังจากเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ยางต่างๆที่สำเร็จรูปแล้วนำส่งไปที่ไหนต่ออะคะ
ครับตอนนี้ของเราจะส่งในประเทศสักประมาณ 40 นะส่งออกต่างประเทศสัก 60 นะฮะ
โอ้เรียกได้ว่าสร้างรายได้ให้กับประเทศของเราเยอะจริงๆนะ เพราะว่าส่งออกไปต่างประเทศเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วทำไมที่นี่นะคะถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงงานแปรรูปยางที่มีความน่าไว้วางใจจนได้รับการยอมรับล่ะคะ
ครับของเรามีการตรวจสอบ สิ่งปลอมปนตรวจสอบแล้วก็มีห้องแลบ จาก ได้รับรองจากกรมวิชาการเกษตรเรารักษามาตรฐานของเราอย่างเคร่งครัดนะฮะ
ค่ะทราบมาว่าที่นี่เนี่ยนะคะมีการบำบัดน้ำเสียด้วยจริงไหมคะ
ครับน้ำเราไม่มีการทิ้งแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะบำบัดแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ เราจะวนใช้ของเราอยู่อย่างนั้นนะฮะไม่มีการทิ้งเลยครับ
โอ้โห ฟังจากกระบวนการทำงานของที่นี่แล้วนะคะ เรียกได้ว่ามีมาตรฐานจริงๆค่ะ เอว่าแบบนี้เนี่ยนะคะ คงจะได้ใจจากสมาชิกไปเต็มๆอย่างแน่นอนเลยทีเดียว ยังไงวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณพี่ประเสริฐด้วยนะคะ ที่พาเอเดินชมทัวร์โรงงานแห่งนี้แบบเต็มที่เลย ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
งั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปพูดคุยกับสมาชิกก่อนละกันนะคะ
ครับเรียนเชิญเลยครับสมาชิกคอยอยู่แล้ว
โอ้ดีเลยค่ะ
ก็เรามียางก็มาอยู่ในสมาชิกของการเกษตรนี้แหละครับเขาก็อุดหนุนอะไรดีฮะ สหกรณ์อุดหนุนดีครับเหมือนลงอยู่ประจำอะไรเงี้ยราคาเขาก็เหมือนมาตรฐานอยู่ตลอดนะก็เลยมาลงนี้สหกรณ์ครับเขาจะมีสาธิตให้ดูมั่ง อบรม คุณภาพอะไรเงี้ยเชื่อมั่น 100% ครับคิดว่าสหกรณ์นี้ เข้มแข็งครับ
ผมไม่มีแรงดึงดูดคือเห็นเขามาผมก็เลยอยากมากับเขามาก ผมไม่อยากให้ผ่านพ่อค้าคนกลางครับ ผมมีความเชื่อมั่นในตัวสหกรณ์มากครับให้ความรู้ความเข้าใจ กับสมาชิกทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอรบกวนเวลาสักครู่ได้ไหมอะคะ
ยินดีครับ
งั้นก่อนอื่นนะคะ รบกวนช่วยแนะนำตัวกับทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมนายวัฒนพงศ์ศรีเมธารักษ์นะครับ สมาชิกสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกจำกัดครับ
ค่ะ มีชื่อเล่นไหมคะ
ชื่อเล่นชื่อหวดครับ
งั้นเอขออนุญาตเรียกว่าพี่ฮวดเลยแล้วกันนะคะ
ครับได้ครับ
วันนี้พี่ฮวดมาทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้เอายางก้อนถ้วยมาส่งให้กับสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกนะครับ
ยางก้อนถ้วยหน้าตาเป็นยังไงล่ะคะเอ๋ขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมคะ
เนี่ย ครับเนี่ยครับที่บนรถเนี่ยครับ
อ๋อคือมาเป็น
มันจะมีกลิ่นหน่อยนะครับ
อ๋อมีกลิ่นนิดนึงใช่ไหมคะ
<laughs>
มาเป็นลักษณะคล้ายๆถ้วยเลย
ครับเพราะว่ากรีดจากต้นแล้วอยู่ในถ้วยให้มันแข็งตัวก็เก็บมา
อ๋อ
ครับ
อ๋อค่ะแล้วนอกจากยางก้อนถ้วยนี่มีอย่างอื่นมาส่งอีกบ้างไหมคะ
ก็จะมีเป็นน้ำยางสดนะครับก็จะกรีดแล้วก็เก็บใส่ถัง200 ลิตร ก็จะส่งที่สหกรณ์จะตรงนั้นที่จะสำนักงานใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นโรงงานยางแท่ง
โอ้
อีกแห่งหนึ่งของสหกรณ์
โอ้โหก่อนอื่นนะคะต้องถามก่อนเลยละกัน
ครับ
ว่าเป็นสมาชิกของสหกรณ์แห่งนี้เนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็เกือบ30 ปีแล้วจะ 30 ปีนี้
เกือบ 30 ปีแล้วเหรอคะ
<laughs> ครับ
หน้าพี่ยังเด็กอยู่เลยไม่น่าเชื่อเลยว่าจะอยู่ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกกันเลยแบบนี้แสดงว่าพี่ก็ต้องเคยประสบกับปัญหาก่อนหน้าที่จะมีสหกรณ์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อย่างนี้ช่วยเล่าปัญหาในช่วงนั้นหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
ช่วงนั้นที่ปัจจุบันเป็นสมาชิกอยู่สหกรณ์เนี่ย ผู้ก่อตั้งจำนวน21รายเนี่ยคือเขามีปัญหาเรื่องราคายางแผ่นที่ไปขายให้พ่อค้าอาจจะ ถูกกดราคาบ้างเขาก็เลยรวมตัวกัน
ค่ะ
แล้วก็รวบรวมยางแล้วก็เชิญพ่อค้าหลายๆร้านเนี่ยมาประมูล
ค่ะ
ซึ่งจะได้ราคาที่ คือพอประมูลได้ราคาที่สมเหตุสมผลราคาที่ พอใจแล้วก็จะตกลงซื้อขายกันนะครับ
อ๋อค่ะแล้วแบบนี้พอเรามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์แล้วเรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากก่อนหน้าที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ยังไงอะคะ
ครับก็มา ทำยาง ก็ ราคาก็จะค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นก็ทำให้ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็คือสหกรณ์เนี่ย เป็นจุดที่ทำให้สมาชิก ได้ราคาจากพ่อค้าที่ไม่โดนเอารัดเอาเปรียบมากนะครับ
ถือได้ว่าเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้กับสมาชิกสหกรณ์ในเรื่องของการโดนกดราคา
ใช่ ครับ
แล้วก็ทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วย เพราะว่าราคาของยางพารานั้นจะไม่ลดต่ำลงอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ
แบบนี้เนี่ยตลอดเวลาที่เราเป็นสมาชิกของสหกรณ์มาเกือบ30 ปี แบบนี้นี่นะคะมีความเชื่อมั่นต่อสหกรณ์มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับมีความเชื่อมั่นนะครับเพราะว่า สหกรณ์ของเราเนี่ยสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซก คือคณะกรรมการทำงานด้วย จิตอาสาเข้ามาเพื่อ ที่พัฒนาด้านการเกษตรให้กับพี่น้องชาวเกษตรอย่างจริงจัง เรื่องโดยเฉพาะคณะกรรมการของเรามีความโปร่งใสตรวจสอบได้ นะครับมี คนจะมาดูงานของสหกรณ์เราเนี่ย ทั่วประเทศเลยมาทุกภาคนะครับที่เข้ามาดู งานของสหกรณ์ของเรานะครับ
ฟังแบบนี้แล้วนี่นะคะ เอ๋ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจแทนพี่ๆสมาชิกของสหกรณ์แห่งนี้จังเลยค่ะ ที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการเข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์แห่งนี้ วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ฮวดมากเลยค่ะ ที่สละเวลามาพูดคุยกับเอ๋ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้ไปพบกับพี่ป๊อปกันต่อเลยค่ะ
ขอบคุณน้องเอมากๆนะครับที่พาเราไปเยี่ยมชมถึงที่สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกจำกัดที่จังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งที่นี่ถือว่ามีการบริหารงานแบบครบวงจรมีคุณภาพและได้มาตรฐานนะครับแน่นอนที่สุดครับเรื่องราวสาระยังไม่จบแต่เพียงช่วงนี้นะครับไปตามกันต่อได้เลยที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ขอแสดงความยินดีกับดร.จุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งได้เดินทางมาเข้ารับตำแหน่งใหม่ณกรมส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยมีผู้บริหารข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการของกรมส่งเสริมสหกรณ์ออกมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยล่ะค่ะ ถัดจากนั้นนะคะอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีการรับมอบงานและประชุมมอบนโยบายกับผู้บริหารของกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ โดยนโยบายในการพัฒนาขบวนการสหกรณ์นำไปสู่ความเข้มแข็งนั่นก็คือการสานต่อนโยบายการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์ทั้ง 5 ยุทธศาสตร์ค่ะซึ่งเป็นนโยบายที่ต้องเร่งดำเนินการนะคะเพราะจะเป็นหนทางที่จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบสหกรณ์ทั้งประเทศ และมุ่งเน้นเรื่องการเผยแพร่อุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ให้มีความสำคัญและอยู่ในวิถีชีวิตของประชาชนคนไทยทุกคนค่ะเพราะว่าขบวนการสหกรณ์จะเป็นแรงและพลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีนโยบายพัฒนาสหกรณ์และเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เป็น Smart Farmer และ Smart Officer ซึ่งอาจจะนำไปสู่ Smart Cooperative ในโอกาสข้างหน้าด้วยค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะอย่างงานเปิดตัวโครงการจำหน่ายกระเช้าสินค้าสหกรณ์เนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2557 ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาณกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะโดยมีดร.จุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ โครงการจำหน่ายกระเช้าสินค้าสหกรณ์เนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2557 ถือว่าเป็นการเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์สินค้าและผลิตภัณฑ์จากสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มอาชีพของพี่น้องชาวสหกรณ์ทั่วประเทศให้เป็นที่รู้จักแก่ประชาชนทั่วไปมากยิ่งขึ้นค่ะและยังช่วยขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้าสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วยนะคะสามารถสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกสหกรณ์ได้เป็นอย่างดีค่ะส่วนผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการก็ประกอบด้วยสินค้าเพื่อสุขภาพอาทิ ข้าวอินทรีย์ข้าวกล้องข้าวซ้อมือสมุนไพรน้ำผึ้งน้ำผลไม้ผักผลไม้แปรรูปและอาหารแปรรูปค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายงานหัตถกรรมและศิลปะประดิษฐ์ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพและราคายุติธรรมค่ะโดยจะจำหน่ายระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2556 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2557 ณ กรมส่งเสริมสหกรณ์เทเวศกรุงเทพมหานครค่ะ
สินค้าเหล่านี้หนึ่งเน้นสินค้าที่ ได้มาตรฐานนะครับจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพคือเป็นอาหารและเครื่องดื่มหรือว่าสมุนไพรอะไรพวกนี้ก็เป็นที่สดแล้วก็ผลิตขึ้นมาใหม่เพื่อเทศกาลนี้โดยเฉพาะส่วนเรื่องราคานั้นก็เหมาะสมตามมาตรฐานมีการกำหนดไม่ต้องกลัวว่าจะมีราคาที่สูงเกินไปหรือว่าผลิตภัณฑ์ ที่เอามาจำหน่ายนั้นจะเสื่อมคุณภาพอะไรแบบนั้นนะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญของฝากก็อย่าลืมเลือกสินค้าของพี่น้องสหกรณ์ที่ผลิตจากภูมิปัญญาและฝีมือของสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและกลุ่มอาชีพของพี่น้องสหกรณ์นะคะใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ 026285536 หรือ 022811900 ต่อ 216 ในวันเวลาราชการค่ะ วันนี้เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ขอตัวไปเลือกดูสินค้าสหกรณ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับสำหรับสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกจำกัดที่จังหวัดชลบุรีมีวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจนะครับคือเป็นสหกรณ์ที่ดำเนินธุรกิจครบวงจรมุ่งมั่นพัฒนาบุคลากรตอบสนองมวลสมาชิกผลิตยางแท่งสู่มาตรฐานสากลนะครับซึ่งวิสัยทัศน์ที่ว่านี้นะครับก็นำไปสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและจริงจังทำให้เกิดความเชื่อมั่นในหมู่สมาชิกและสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์นั่นเองครับและมาถึงช่วงท้ายรายการแบบนี้ก็คงจะต้องมาอ่านจดหมายและไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้เราคัดเลือกมา2ฉบับนะครับที่จะส่งมอบเสื้อสวยๆส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยนะครับท่านแรกมาจากท่าข้ามบางขุนเทียนกรุงเทพคุณสมศักดิ์ช่างปั้นเขียนมาบอกว่ามีโอกาสติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอดนะครับยอมรับความเห็นของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์และวิทยากรระดับผู้เชี่ยวชาญที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการอุดมการณ์ของสหกรณ์ซึ่งในโอกาสที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ครบรอบ 40 ปีกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 41 นะครับและปี 2559 สหกรณ์ไทยก็จะครบ 100 ปีก็ขอชื่นชมรายการนะครับว่าทำให้สมาชิกสหกรณ์นั้นมีความรู้และความเข้าใจในระบบสหกรณ์มากยิ่งขึ้นก็ขอให้รายการดีๆแบบนี้มีตลอดไปนะครับขอบคุณมากๆครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับมาจากคุณยงศักดิ์นุ้ยสุขจากอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเขียนมาบอกว่า รายการของเราได้ช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้กลุ่มสหกรณ์มีอาชีพที่มั่นคงได้รู้ความเคลื่อนไหวในวงการสหกรณ์มีต้นแบบในการพัฒนาสหกรณ์ของกลุ่มให้เกิดความมั่นคงและเข้มแข็ง ขอบคุณไปรษณียบัตรทั้ง2ฉบับนี้นะครับและทุกๆฉบับที่ส่งกันเข้ามาถ่ายทอดมุมมองความเห็นและให้กำลังใจทีมงานนะครับอยากจะมีส่วนร่วมแบบนี้บ้างนะครับและอยากจะได้เสื้อสวยๆจากทางรายการไปส่งกันเข้ามาได้เลยนะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ